มาซื้อน้ำ ซื้อน้ำ ซื้อไข่ ซื้อแก๊ส แก๊สจักว่าจั่งใด แก๊ส ไอ้น้ำกินน่ะเอิ้นสวย สวยอะ สวย ไข่เนี่ยบอกเขาแล้วอีไป 100 เนาะ น้ำนี่ เว้าไปอยู่น้ำนี่สวยอะ สวย แก๊สเว้าจั่งใดเนาะ แก๊สกระป๋อง ตายกูตายบัดนี้ เว้าจั่งใดเนาะ ได้อามาเรา กูสิเว้าจั่งใดเนาะ มีเงิน 300 มันสิพอบ่เนาะ สาระลาบ่เนาะ แก๊สเขาว่าจั่งใดครับภาษาจีน ผู้ใดฮู้แล้วคอมเมนต์เนี่ยผมเนี่ย แก๊สเว้าจั่งใดเนาะ แก๊ส สาระลา เจ็ดแม่ ตัดบักบวบครับทุกท่าน สวัสดีนะครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ประเทศเขาเนี่ยกินจั่งใด กินมากน้อยหลายก็บ่กิน มากใหญ่หลาย สวัสดียามมื้อเช้าคือเก่าครับผม เฮ็ดงานเด้อ บ่มีมื้อหยุด เอ้ย บักบวบ ข้างรีประเทศเขาเนาะ ใหญ่หลายก็บ่เอา เขาจะกินปริมาณว่าสอง อันนี้ไง นั่นๆๆ หน่วยใหญ่ๆ นะ เขาจะกินประมาณ 2.5 2 กิโลครึ่ง คันว่า 3 กิโลขึ้นก็บ่เอา ปื๊ด เขาบ่เห็นมื้อเดียวมันก็ใหญ่เร็วแท้นี่ฮะ
บ่แม่น หนูก็เห็นอยู่นะ
บ่ ใหญ่เร็วๆ เมื่อวานมันบ่เป็นตาตัดเนาะ
เมื่อวานมันหนาว
เออ ตัดบักบวบครับทุกท่าน สวัสดีนะครับผม สวัสดียามมื้อเช้าครับผม ประเทศเขาเนี่ยกินจั่งใด กินมากน้อยหลายก็บ่กิน มากใหญ่หลายก็บ่กิน นี่ครับเนี่ย เขาจะกินประมาณนี่ 2 โลเนาะ เอ้ย เขาเอิ้นไปไหน 200 กรัมบ่ ที่บักอันนั้นให้เราเบิ่งมื้อน่ะ แซ่บ เอาไปแกงใส่หมูมื้อน่ะเนาะ
บ่ฮอด 2 โล
ไอ้แถวน่ะตัดแล้วบ่ ตัดแล้ว เลี้ยวไปคือมันงามแท้
ยังบ่ได้ตัด
มื้อน่ะไปแกงใส่หมูไก่แซ่บ ทำงานวันอาทิตย์ สาระลาสมแบะ สวัสดียามมื้อเช้าครับผม หดน้ำหมักแตงมัน อ๋อ ย่างไก่กอก หดน้ำหมักแตง วันอาทิตย์นี่ เฮ็ดงานซุมื้อครับ มีมื้อหยุด อยู่นี่ ทำงานทุกวัน 10 นาที บ่หดหลายครับ เอาพอดีจืน เอาพอดีจืนๆ ทำงานคือเก่าครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ กราบสวัสดีสู่ผู้สู่คน อยู่ดีมีแฮงนะครับ สุขภาพแข็งแรงตลอดไป คือเพิ่นเว้าหั่นล่ะเนาะ ตั้งเวลาไว้ 9 โมง 27 10 นาที 37 ปิด บักบวบอันนี้ครับเนี่ย ใหญ่ๆ เนี่ยบ่ได้เอาได้ประเทศเขา จักเขากินกันจังใดยังว่าอยู่ แต่ผมเอาไปแกงอ่อมใส่หมูใส่ไก่เห็นแซ่บอยู่ บักบวบเขาได้การ สะละลาสมแบคือเก่าครับผม สวัสดีครับ